SDI Ingenuity number 0443C Precision Cutter ตัวนี้เป็นคัตเตอร์นะครับ ซึ่งออกแบบแล้วก็ผลิตโดย SDI นะครับ รุ่นรหัส number ก็เป็น 0443C นะครับ ตรงนี้นะ ด้านบน Ingenuity นะครับ Ingenuity ก็เป็นคัตเตอร์ใช้งานได้หลากหลายวัตถุประสงค์นะครับ ราคามีตั้งแต่ 139 จนถึง 170 กว่าบาทนะครับ หรือ 190 กว่าบาทนี่แหละ แต่คือไม่ถึง 200 นะ ต่ำกว่า 200 บาทแล้วกันนะครับ บอกอย่างนี้กัน เพราะว่าร้านเครื่องเขียนหรือว่าทุกที่ที่เขาขายเนี่ย มันอาจจะราคาไม่เท่ากันเป๊ะๆนะครับ ใน Lazada ใน Shopee ก็มีนะครับ ลองไปหาดูได้ เอาไป search เลยนะครับ SDI Ingenuity นะครับ Ingenuity ครับ Ingenuity ก็เป็นคัตเตอร์ที่ได้รับรางวัลนะครับ IF Design Award ปี 2015 ด้วยนะครับ จริงๆ คัตเตอร์ตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ประมาณปี 2014 ได้มั้งนะครับ แต่ว่าในงานก็ได้รับรางวัล IF Design Award 2015 แล้วก็เป็น Good Design Award 2014 ด้วยนะครับ ได้ 2 รางวัลเลย ถามว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับ แล้วทำไมผมถึงเอามารีวิวนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ มีดจะมาในแพ็คอย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นแพ็คเหมือนแพ็คดินสอ เป็นกระดาษแข็งและเป็นพลาสติกใสๆ เราสามารถจะสไลด์ตัวแพ็คออกมานะครับ ขึ้นอย่างนี้ แล้วก็เอามีดออกมาข้างนอกได้นะครับ ตรงนี้ข้างๆจะเห็นเลยว่าใช้ทำอะไรได้บ้างครับ sewing ก็คือเป็นการเหมือนกับตัดอะไรตัดลวด ไม่ใช่ตัดลวดตัดด้ายตัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ paring นะครับ การเจาะนะครับ เจาะทะลวง engraving การแกะสลักนะครับ cutting การตัด แล้วก็ optimum grip with interference with a slide all the way นะครับ คือสามารถที่จะปรับตัวใบมีดนะจากด้านบนนะครับ ยาวมาถึงท้ายเลยนะครับ ได้เลย อย่างอีกครั้งนะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่บางร้านก็ 130 กว่าบาทนะครับ 130 140 150 อะไรเงี้ย จนไปถึง 190 กว่าบาทนะครับ คือราคาต่ำกว่า 200 บาทนะครับ แพงกว่า100นึงต่ำกว่า 200 นะครับ ไม่มีที่ไหนถูกกว่า100นึงอยู่แล้วนะครับ100 กว่าบาทขึ้นไปอ่ะ แต่ไม่เกิน 200 บาทนะครับ โอเคนะครับ ที่แถมมาให้เนี่ยจะเป็นใบเฉียง 30 องศานะครับ 30 degree blade is best for precision work คือสามารถใช้แกะสติกเกอร์ตัดอะไรที่เป็นละเอียดละเอียดได้นะครับ แต่ผมเปลี่ยนใบไปแล้วนะครับ ใบมันก็ไม่ใช่ใบนั้นละ ใช้ใบอื่นแล้ว แต่เดี๋ยวมาแสดงให้ดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับแพ็คตัวนี้เป็น Made in China นะครับ SDI Corporation ก็เป็นบริษัทที่ผลิตใบมีดและตัวคัตเตอร์ ซึ่งได้รับความนิยมอยู่เหมือนกันนะครับ น่าจะมีเมซ่าอีกยี่ห้อหนึ่งมั้งนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็ดี คือซื้อมาเพราะว่ามันดีไซน์มันดีนะครับ ตัวคัตเตอร์นะครับ เอาอันนี้ออกก่อน ตัวคัตเตอร์นะครับก็เป็นพลาสติกนะครับ ซึ่งทำด้วยน่าจะเป็น ABS นะครับ เป็นพลาสติกที่มีความทนทานอยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับ หน้าตาของคัตเตอร์ก็จะแปลกๆหน่อยไม่เหมือนคัตเตอร์ที่เรารู้จักกันทั่วๆไปนะครับ มันจะเป็นลักษณะก็คือเหมือนทรงจะเป็นป่องๆตรงบริเวณกลางๆ grip นะครับ แล้วก็ผอมลงมา แล้วก็ตัวคัตเตอร์เองแทนที่จะมีตัวสไลด์นะครับ ตัว ระบบ auto lock เนี่ยมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันอยู่บนข้างบนนะครับ บนสันหลัง เพราะว่าเขาต้องการออกแบบมาให้ตัวคัตเตอร์เนี่ยสามารถที่จะจับลักษณะทั่วๆไปนะครับ แบบนี้ จับแบบนี้นะครับกรีดอย่างนี้ หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถใช้เป็น all in one ได้ใช้เป็นแกะสติกเกอร์ก็ได้นะ เหมือนปากกานะจับแบบปากกา หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจับแบบนี้ก็ได้ แล้วแต่ใครถนัดนะครับ หรือว่ากำธรรมดาอย่างนี้ นะครับ ส่วนของหัวนะครับ ตรงนี้ข้างในฮาร์ดแวร์ก็จะทำด้วย stainless steel นะครับ ซึ่งก็จะฝังอยู่ด้านในตัวด้าม ซึ่งด้ามก็ทำด้วยพลาสติกนะครับ แล้วก็หัวเองก็จะเป็นแบบแหลมๆขึ้นมา ซึ่งช่วยในเรื่องของการ บังคับมีดนะครับ ไม่ให้โยกเวลากรีดนะครับ เหมือนกับมันมาประคองใบมีด แล้วก็ใช้งัดแม็กงัดอะไรได้ด้วยนะครับ งัด staple ได้นะครับนิดหน่อย แต่มันไม่ได้เหมาะมากหรอก แต่ก็ใช้ได้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าบริเวณหัวนะครับ จะมีเป็นโพลีคาร์บอเนตใสๆนะครับ เป็นสี smoke นะหุ้มเอาไว้ ก็คือเขาต้องการให้เราเห็นว่าใบมีดเนี่ยอยู่ระดับไหนนะครับ สามารถที่จะเลื่อนใบมีดขึ้นมาลักษณะอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าใบมีดสั้นมากมันก็จะอยู่ ต่ำเข้าไปข้างในนี้ครับ แต่ถ้าเกิดมันยาวประมาณนี้เราจะเห็นเลยว่าใบมีดสามารถที่จะออกมารอได้ตรงนี้ แล้วก็บริเวณ ตรงคอของมีดนะครับ จะเห็นว่ามีรูนะครับเล็กๆ เห็นไหมครับรูนี้นะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เห็นรูนี้ไหมครับ ที่เป็นใบมีดสีทองๆโผล่มานะครับ รูนี้เขาออกแบบมาให้ใช้เป็นมีดที่ใช้งานตัดพวกเข็มขัดนิรภัยนะครับได้แล้วก็ใช้ตัดพวกเอ็นตกปลาอะไรเงี้ยได้โดยที่ไม่ต้องยืดมีดออกมา คือถ้าใบมีดมันยาวเต็มเนี้ยมันจะอยู่ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณอย่างเงี้ย คือสามารถที่จะใช้ไอ้ตรงส่วนตรงนี้นะครับ เกี่ยวแล้วก็กระตุกได้เลยนะครับ ใช้ตัดอะไรนะ ตัดสายเบ็ดอะไรเงี้ย ตัดสายเอ็นสายอะไรเงี้ยได้เลย ตัดเชือกตัด หรือแม้กระทั่งตัดพวกสายรัดลังนะครับ ที่มันเป็น แบนสายแบนพลาสติกอะแบนรัดรังรัดกล่องรัดลังไว้เวลาส่งไปรษณีย์มันจะมีสายรัดใช่ไหมหรือว่าตัดเชือกนะครับ เชือกที่รัดลังมาเชือกเป็นเกลียวๆตัดใช้เกี่ยวเข้าไปแล้วตัด หรือว่าตัดพวกไอ้นี้ก็ได้ครับ แผ่น wrap พลาสติกนะครับ เกี่ยวได้เลยโดยที่เราไม่ต้องยืดมีดออกมาอย่างนี้นะครับ คือยืดแค่นี้พอแล้วก็เกี่ยวได้เลยนะครับ ซึ่งผมลองใช้งานแล้วมันใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ เขาก็เลยต้องทำเป็นช่องตรงนี้ให้เราเห็น โครงสร้างมีดเราจะเห็นว่าด้านบนจะมีลักษณะคือกว้างแล้วก็หนากว่าส่วนด้านล่าง ซึ่งจะเป็นลักษณะคือเป็นป่องๆตรงนี้นะครับ แล้วก็จะผอมเรียว เพราะว่าต้องการออกแบบมาให้สามารถที่จะ grip อย่างนี้ได้นะครับ ใช้เป็นมีดแกะสติกเกอร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวมีดเองก็เป็นสีครีมๆนะครับ ขาวๆครีมๆสามรูตรงนี้เขาออกแบบมาคือไม่มีอะไรนะจะเป็นการหล่อขึ้นมาจาก โมนะครับเป็นเบ้านะครับ เบ้าหล่อขึ้นมา ตรงนี้จะป่องๆนะครับ จับถนัดนะ เป็นมีดที่ดีไซน์ดีมากเลยผมว่าแบบถ้าเขาไม่จดสิทธิบัตรไว้นะจริงๆ คือแบบหลายยี่ห้อน่าจะเอาไปทำนะครับ แต่ผมยังไม่เห็นมีดดีไซน์แบบนี้ในยี่ห้ออื่นเลยนะครับ ก็เดาว่าน่าจะ จำกัดไว้เรื่องของดีไซน์นะครับ เหมือนจดสิทธิบัตรไว้ยังไงไม่รู้นะครับ จับถนัดดี นะครับ ด้านข้างมีดจะเห็นว่ามีชื่อนะครับ Ingenuity นะครับ Ingenuity เขียนไว้แล้วก็ด้านบนจะเป็นร่องสำหรับ ให้ฮาร์ดแวร์เลื่อนไปนะครับ แบบนี้ ตลอดความยาวหลัง ก็ตัวตรงนี้จะไม่มาบังมือละ จับถนัดมากเพราะว่าสองข้างนี้มันแบนทั้งคู่นะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกสีเหลืองนะครับ อยู่บริเวณหลัง นะครับ แล้วการดันเลื่อนก็smooth ดีนะครับ คือ ไม่แข็งแล้วก็ไม่ลื่นจนเกินไปนะครับ เลื่อนมาได้เกือบจะสุด หัดเลยนะครับ แล้วก็ถอยหลังได้เกือบสุดเลย ตรงนี้จะเป็นระบบ auto lock ด้วยนะครับ คือถ้าใบมีดไม่ได้โดนกดตรงนี้นะครับ เวลาเราดันเข้าไปตรงๆ มันจะล็อก มันจะดันไม่เข้านะ มันจะติดนะครับ ต้อง ดันตรงนี้นะครับ คือเหมือนมันล็อกอัตโนมัติ แต่ว่าเขาก็ไม่แนะนำให้ยืดออกมายาวๆ แล้วใช้ไปผ่าอะไรตัดอะไรกรีดอะไร หรือว่าใช้สับอะไรนะครับ เพราะว่ามันอาจจะหัก ใบมีดที่ผมสาธิตในคลิปนี้เป็นของ Scott 3M นะครับ เป็นไทเทเนียม coated นะครับ ก็คือมันเคลือบไทเทเนียมเป็นสีทองทำให้ใบมีดเนี่ยมีความลื่นนะครับ แล้วก็ลดการติดสะสมของกาวนะครับ ของบางยี่ห้อจะเคลือบฟลูออไรด์นะครับ เวลาตัดผ่านอะไรที่มันเป็นกาว เช่นพวกเทปกาว พวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้มันจะไหลลื่นเลยนะครับ Speed Blade ของ OFA อะไรพวกนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นไทเทเนียมของ Scott 3M นะครับ Scott 3M Titanium Coated Blade นะครับ Gold Blade Golden Blade ก็ดีใช้ดี ราคาแพงกว่าใบมีดธรรมดาด้วยนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่ามีชื่อ SDI Precision Cutter นะครับ number 0443 นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็น Open ก็คือเป็นกลไกในการเปิดเปลี่ยนใบมีดเอง คือต้องกดตรงนี้ลงไปแล้วก็ดึงตัวฝา ออกมา มันก็จะออกมาแล้ว แล้วก็บริเวณท้ายก็จะมี snap off นะครับ เป็นร่องสำหรับใส่ ใบมีดเข้าไปนะครับ อย่างนี้เรายืดออกมาแค่นี้นะครับ แล้วก็แหย่ตัวใบมีดเข้าไป ในร่องนี้นะครับ แล้วก็หักแป๊กนะครับ ใช้เป็นตัวหัก แล้วก็ใช้เป็นตัวเปลี่ยน ใบมีดด้วย เราสามารถที่จะสไลด์นะครับ ตัวท้ายออกมาจนสุดนะครับ แล้วดึงตัวใบมีดกับตัวฮาร์ดแวร์ออกมานะครับ ฮาร์ดแวร์ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดี ตรงนี้อาจจะดูเปราะบางไปนิดนึงนะพลาสติกมันดูบางนะฮะแต่ว่าจริงๆ คือไม่หักนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับแรงกดอะไรมากเวลาใช้งาน คือตัวรับแรงกดจริงๆ จะเป็นตัวเฟรมนะครับ ซึ่งเฟรมนี้เป็นสเตนเลสนะครับ ฝังอยู่ในตัว housing ที่เป็นพลาสติกอีกทีหนึ่งนะครับ ก็สเตนเลสก็หนาด้วยนะครับ ไม่ก๊อกแก๊กนะ แต่ว่าอาจจะโยกๆหน่อย คือมันถอดได้แหละ ต้องใช้อะไรกดเข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วดึง แต่จริงๆ ไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรกับมันนะ เพราะว่าตัว พลาสติกเองก็แข็งดีนะครับ แข็งแรงดี งานผลิตดีมากๆด้วยนะครับ ราคาไม่ถึง 200 บาทเนี่ย น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ใบมีดสามารถที่จะ ใส่กลับเข้าไปนะครับ ด้วยการวางบน ตัว นี้นะครับฮาร์ดแวร์นี้ แล้วก็ สไลด์ตัวใบมีดกลับเข้าไป แต่ใบมีดตัวนี้นะครับไม่สามารถจะพลิกด้านได้นะครับ มันจะเป็นแบบใช้งานได้ด้านเดียว เพราะตัวฮาร์ดแวร์มันอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว แต่ว่ามีดสามารถใช้งานได้จาก 2 มือ เพราะดีไซน์ของมีดมัน 2 ข้างมันเกือบจะสมมาตรกันเลยนะครับ หน้าตามันเหมือนกันนะครับ จับด้านนี้ก็ได้ จับด้านนี้ก็ได้ หรือว่าจะจับยังไงก็ได้นะครับ แล้วก็คุณภาพการผลิตก็ดีด้วยนะครับเราใส่ฝาท้ายกลับไปดัน มันก็จะล็อกแค่นี้เลยนะครับ ดีมากๆเลย คราวนี้ถึงเวลามา test นะครับ test คมมีดกัน ลองใช้จริง ๆ คือมีดมันใบมีดไม่ใช่ใบมีดมันนะครับ SDI เนี่ยใบมีดมันโอเคนะ คือถ้าเทียบกับ Alpha กับ Scott เนี่ยSDI ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ไม่ได้เยี่ยมมากแต่ SDI ก็ราคาก็ไม่แพงนะใบมีดมันนะครับ แต่ตัวมีดมันเนี่ยรุ่นนี้ดีเลยนะครับ มี Mesa นะครับ MESA นะครับ กับมี SDI ที่แบบ น่าสนใจอยู่ถ้าเป็น budget นะครับ ต่ำไปกว่านี้ก็เป็นตาม้าตาช้างก็คือ โครงสร้างดีไซน์อะไรก็จะแบบต่างกันเอาไปอีกระบบล็อกอะไรเงี้ยมันจะก็แก๊กแก๊กหน่อยนะ แต่ว่าไอเนี้ยคือถือว่าดีเลย แล้วก็ถ้าใครหามีดคัตเตอร์ที่แบบเป็นมีดแกะสติกเกอร์ด้วยแล้วต้องการจะใช้ใบมีดปกติที่มีอยู่นะครับ หรือเปลี่ยนเป็นใบมีดเฉียง 30 องศา ตัวนี้เป็น 45 องศานะครับ ก็ใช้ซื้อรุ่นนี้ได้นะครับ ถ้าใครไม่อยากซื้อไอ้ craft knife หรือว่า art knife ที่มันเป็นทรงปากกา อันนี้ก็โอเคนะ ใช้ได้อยู่แกะสติกเกอร์นะครับ แล้วราคาก็ไม่โหดด้วยนะ คือมันอยู่ที่ประมาณ แพงกว่า100ถูกกว่า 200 บาทนะครับ แล้วก็หาซื้อได้ B2S Office Mate อะไรพวกนี้มีนะครับ ร้านลงร้าน Loft อะไรเงี้ยมี อ่ะ เรามาลองดูกันเลยนะครับ จริงๆ คือสาธิตการใช้งานมากกว่าจะเป็นสาธิตใบมีด เพราะใบมีดไม่ใช่ใบมีดมันนะครับ คัตเตอร์ยื่นออกมาก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ผ่าอะไรใช้แค่กรีดเฉยๆ นะครับ ขาดเรียบร้อยนะครับ คมนะครับ คมใบมีดคม แล้วก็ตัวมีดเองก็ action ใบมีดเองก็อยู่ในลักษณะที่จับถนัดนะ มัน จับอย่างนี้นะครับก็ได้หรือว่าจับอย่างนี้ก็ได้นะครับ ผมชอบจับแบบนี้ถ้าเกิดกรีดนะ เพราะว่าน้ำหนักการจับ control มันอยู่ข้างบนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น SDI ตัวหนึ่งที่น่าสนใจ คือ SDI ตัวอื่นเนี่ยผมยังไม่เห็นว่ามัน น่าใช้น่าสนใจเท่ากับตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นคัตเตอร์ที่ไม่ใช่ Alpha ที่ผมมีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อมีผมมีทาจิมะแล้วมียี่ห้ออะไรอีกยี่ห้อหนึ่งไม่รู้จำไม่ได้ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็จะมีไอตัวเนี้ยนะครับ SDI Ingenuity นะครับ ลองไป หาซื้อได้นะครับ ในร้านต่างๆที่ผมบอกไปในคลิปแล้วนะครับ ใช้งานดีมากๆ น่าสนใจมากแล้วราคาก็ไม่แพงด้วย ใช้ใบมีดขนาด 9 มม ธรรมดาธรรมดานี่แหละนะครับ เลือกเปลี่ยนตามยี่ห้อที่ต้องการใช้แต่หลักๆ ก็คือตัวมีดเองเนี่ยดีไซน์ออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับ น่าสนใจมากๆด้วยนะครับ SDI Precision Cutter นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.